大家好欢迎来到 Anne's Channel สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนวันนี้นะคะแอนจะมาพูดถึงเรื่องในห้องน้ำในภาษาจีนค่ะหลายๆคนอาจจะสงสัยนะคะว่าเวลาที่เราเนี่ยอยากจะไปถ่ายหนักถ่ายเบาในภาษาจีนเนี่ยเราจะเรียกว่าอะไรวันนี้เรามาดูกันเลยค่ะโดยทั่วไปนะคะถ้าเกิดว่าเราเนี่ยไปถ่ายเบาใช่ไหมคนจีนเขาก็จะถือว่าเป็นเรื่องที่เล็กใช่ไหมคะส่วนถ่ายหนักเนี่ยก็คือเป็นเรื่องที่ใหญ่ในภาษาจีนเนี่ยคำว่าเล็กก็คือเสี่ยวเสี่ยวก็เล็กใช่ไหมคะส่วนคำว่าใหญ่เนี่ยเราก็จะใช้คำว่าต้า ต้าก็จะแปลว่าใหญ่นั่นเองค่ะและจะมีอีกคำหนึ่งนะคะก็คือคำว่า how how คำนี้นะคะก็จะแปลว่าลำดับที่หรือว่า number ในภาษาอังกฤษนะคะยกตัวอย่างเหมือนในภาษาอังกฤษเนี่ยถ้าเกิดว่าเราเนี่ยจะไปถ่ายเบาใช่ไหมเราจะใช้คำว่า number one และถ้าเกิดถ่ายหนักเนี่ยเราจะใช้คำว่า number two ก็เหมือนในภาษาจีนค่ะถ้าเกิดว่าเราเนี่ยอยากจะถ่ายเบาเราก็ใช้คำว่าเสี่ยวห้าวเสี่ยวห้าวก็คือ number one ในภาษาอังกฤษนั่นเองค่ะส่วนถ้าเกิดว่าเราเนี่ยอยากจะถ่ายหนักเราก็แค่พูดว่าต้าห้าวต้าห้าวก็คือ number two ในภาษาอังกฤษนั่นเองค่ะแล้วถ้าเกิดว่าเราเนี่ยจะไปเข้าห้องน้ำเนี่ยในภาษาจีนเนี่ยเราจะใช้คำว่าช่างช่างนั่นเองค่ะโดยทั่วไปเนี่ยคำนี้นะคะจะแปลว่าข้างบนใช่ไหมหรือว่าอยู่ข้างบนแอนเดาเอานะคะเพราะว่าเวลาที่เราไปเข้าห้องน้ำใช่ไหมเราจะต้องนั่งบนโถส้วมเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาก็เลยใช้คำว่าช่างนั่นเองค่ะอย่างเช่นถ้าเกิดว่าเราเนี่ยจะไปถ่ายเบาเราก็แค่พูดว่าช่างเฉียวห้าว ช่างเฉียวห้าวก็จะแปลว่าไปถ่ายเบาส่วนถ้าเกิดจะถ่ายหนักเราก็แค่พูดว่าช่างต้าห้าวช่างต้าห้าวก็จะแปลว่าไปถ่ายหนักนั่นเองค่ะแล้วจะมีอีกคำหนึ่งนะคะที่จะมีความหมายเหมือนกับคำว่าเฉียวห้าวก็คือคำว่าเฉียวเปี้ยนเฉียวเปี้ยนก็จะแปลว่าถ่ายเบาเหมือนกันค่ะและถ้าเกิดถ่ายหนักเพื่อนๆลองเดาสิคะว่าจะพูดว่ายังไง ก็คือต้าเปี้ยนนั่นเองค่ะต้าเปี้ยนก็คือถ่ายหนักเหมือนกันอย่างเช่นถ้าเกิดว่าเราเนี่ยอยากจะบอกว่าฉันเนี่ยจะไปปัสสาวะใช่ไหมเราก็อาจจะพูดว่า我要小便我要小便ก็จะแปลว่า I want to pee ก็คือแบบฉันเนี่ยอยากจะไปปัสสาวะนั่นเองค่ะหรือถ้าเกิดว่าเราเนี่ยอยากจะไปแบบว่า number two ใช่ไหมก็คือถ่ายหนักเราก็พูดว่า我要大便我要大便ก็จะแปลว่าฉันเนี่ยอยากจะไปถ่ายหนักนั่นเองค่ะหรือเราอาจจะพูดว่า我去小便我去小便ก็คือฉันไปเข้าห้องน้ำก็คือไปถ่ายเบาค่ะหรือว่า我去大便我去大便ก็จะแปลว่าฉันเนี่ยจะไปถ่ายหนักนั่นเองค่ะและในภาษาจีนนะคะก็จะเหมือนภาษาไทยค่ะก็คือจะมีคำที่เหมือนกับว่าพูดกับเด็กหรือว่าคำที่เหมือนเราพูดกับเพื่อนเพื่อให้ฟังดูน่ารักมากขึ้นนะคะถ้าเกิดว่าเราเนี่ยจะไปปัสสาวะหรือว่าไปถ่ายเบาใช่ไหมเราก็อาจจะพูดว่าเหนียวเหนียว เหนี่ยวเหนี่ยวก็จะแปลว่าไปถ่ายเบานั่นเองค่ะและถ้าเกิดว่าถ่ายหนักแล้วก็จะพูดให้น่ารักเนี่ยเราก็พูดว่าเปลี่ยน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 นั่นเองค่ะยกตัวอย่างนะคะถ้าเกิดว่าเราเนี่ยอยากจะไปปัสสาวะใช่ไหมเราก็จะพูดกับเพื่อนเราว่า我想尿尿我想尿尿ก็คือจะไปปัสสาวะนั่นเองค่ะหรือว่า我想便便我想便便ก็จะแปลว่าไปถ่ายหนักนั่นเองค่ะก็เหมือนในภาษาอังกฤษก็คือ pee pee and poo poo นั่นเองค่ะคำว่าเหนี่ยวตัวนี้นะคะก็จะมาจากคำว่าซาเหนี่ยวซาเหนี่ยวคำว่าซาตัวนี้นะคะก็จะแปลว่าการปลดปล่อยหรือว่าการปล่อยออกนั่นเองค่ะส่วนคำว่าเหนี่ยวก็คือปัสสาวะนั่นเองค่ะก็คือซาเหนี่ยวก็คือการไปปัสสาวะหรือว่าการปล่อยน้ำปัสสาวะออกมานั่นเองค่ะนี่ก็เป็นวิธีการพูดว่าเราเนี่ยจะไปเข้าห้องน้ำถ่ายหนักถ่ายเบาในภาษาจีนนะคะแต่คำเหล่านี้เนี่ยที่แอนได้พูดถึงไปเนี่ยส่วนใหญ่เราจะใช้เหมือนกับเพื่อนเรามากกว่าหรือว่าคนที่สนิทนั่นเองค่ะแต่ถ้าเกิดว่าเราเนี่ยอยากจะไปเข้าห้องน้ำแล้วก็ใช้ในสถานการณ์ที่เหมือนเป็นแบบว่าทางการนิดนึงเนี่ยส่วนใหญ่เราจะไม่พูดว่าไปถ่ายหนักถ่ายเบาแต่เราเนี่ยจะใช้คำว่าฉันจะไปเข้าห้องน้ำนั่นเองค่ะซึ่งคำว่าห้องน้ำในภาษาจีนเนี่ยก็จะมีอยู่หลายคำเลยนะคะคำแรกก็คือ厕所厕所คำนี้นะคะก็จะแปลว่า restroom หรือว่าห้องน้ำนั่นเองค่ะอย่างเช่นถ้าเกิดว่าเราเนี่ยอยากจะบอกว่าฉันอยากจะไปเข้าห้องน้ำเราก็จะพูดว่า我想上厕所我想上厕所ก็จะแปลว่าฉันเนี่ยอยากจะไปเข้าห้องน้ำนั่นเองค่ะคำนี้นะคะ厕所ก็จะเป็นห้องน้ำทั้งในบ้านแล้วก็ข้างนอกได้เหมือนกันค่ะอย่างเช่นถ้าเกิดว่าเป็นเหมือน public หรือว่าห้องน้ำข้างนอกใช่ไหมเราก็อาจจะพูดว่า公共厕所公共厕所ก็จะแปลว่า public toilet นั่นเองค่ะแล้วถ้าเกิดว่าเราเนี่ยอยากจะเน้นว่าเป็นห้องน้ำชายห้องน้ำหญิงเนี่ยเราก็แค่เติมคำว่าหนานหรือว่าห女เข้าไปนั่นเองค่ะก็คือหนาน厕所หนาน厕所ก็จะแปลว่าห้องน้ำชายส่วนคำว่า女厕所女厕所ก็จะแปลว่าห้องน้ำหญิงนั่นเองค่ะคำนี้นะคะ厕所บางคนในประเทศจีนเนี่ยอาจจะคิดว่ามันอาจจะไม่ค่อยสุภาพเท่าไหร่หรือว่าอาจจะเป็นแบบเหมือนค่อนข้าง low class นิดนึงเพราะว่าถ้าเราจะแปลเป็นภาษาอังกฤษก็คือ toilet นั่นเองค่ะแต่ว่าเราก็จะเจอบ่อยนะคะคำนี้ส่วนคำต่อไปนะคะก็คือคำว่า卫生间卫生间คำนี้นะคะ卫生间เราเนี่ยจะเจอบ่อยมากในชีวิตประจำวันแล้วก็เราสามารถใช้ได้ทั่วไปเลยนั่นเองค่ะถ้าจะแปลตรงตัวนะคะคำนี้เนี่ย卫生间ก็จะแปลว่า sanitation room นั่นเองค่ะคำนี้นะคะถ้าเกิดว่าเราพูดเนี่ยก็จะเป็นเหมือนกับว่า good option มากกว่าคำว่า厕所นั่นเองก็จะฟังดูเหมือนกับว่า upper ขึ้นมาอีกนั่นเองค่ะส่วนคำต่อไปนะคะถ้าเกิดว่าเราเนี่ยอยากจะพูดคำว่าห้องน้ำให้สุภาพมากขึ้นกว่าคำว่า卫生间เราก็อาจจะพูดว่า洗手间สีโสเจียนก็จะแปลว่าห้องน้ำเหมือนกันนั่นเองค่ะคำนี้นะคะสีโสเจียนถ้าเกิดว่าเราจะแปลตรงตัวเนี้ยก็จะแปลว่าห้องที่ไปล้างมือนั่นเองค่ะส่วนใหญ่เนี่ยเราจะใช้กับพวกห้องน้ำที่เป็นสาธารณะนั่นเองค่ะไม่ว่าจะเป็นแบบว่าห้องน้ำที่อยู่ในร้านอาหารหรือว่าในห้างอะไรแบบนี้นั่นเองค่ะถึงแม้ว่าคำนี้นะคะสีโสเจียนจะใช้ในที่สาธารณะอย่างเช่นร้านอาหารออฟฟิศหรือว่าห้างใช่ไหมคะแต่ว่าบางคนเนี่ยก็ใช้กับ private house ได้เหมือนกันนั่นเองค่ะก็คือจะ refer เหมือนเป็น bathroom ในบ้านนั่นเองค่ะส่วนคำต่อไปนะคะที่หมายความว่าห้องน้ำเหมือนกันก็คือคำว่า浴室浴室คำนี้นะคะก็จะแปลว่า bathroom นั่นเองค่ะก็คือจะเป็นห้องน้ำที่มี bathtub นั่นเองค่ะคำว่า浴ตัวนี้นะคะก็จะแปลว่า bath นั่นเองค่ะส่วนคำว่า室ก็จะแปลว่าห้องนั่นเองค่ะก็จะเป็น bathroom นั่นเองค่ะหรือว่าห้องน้ำที่มีอ่างอาบน้ำนั่นเองค่ะคำนี้นะคะ浴室เราเนี่ยจะไม่ค่อยใช้เหมือนเวลาที่เราเนี่ยเหมือนจะไปเข้าห้องน้ำที่บ้านเพื่อนหรือว่าไปที่ร้านอาหารเพราะว่ามันจะเป็นห้องน้ำที่มีอ่างอาบน้ำใช่ไหมคะแต่ว่าเราอาจจะใช้ในสถานการณ์ที่เหมือนเราเนี่ยอยากจะบุ๊กโรงแรมหรือว่าบุ๊กสถานที่พักแล้วก็ถามเขาว่ามีห้องน้ำที่มีอ่างอาบน้ำไหมนั่นเองค่ะคำต่อไปนะคะก็คือคำว่าหัวจ้วงชื่อหัวจ้วงชื่อก็จะแปลว่าห้องน้ำเหมือนกันค่ะแต่ว่าถ้าเกิดว่าจะแปลตรงตัวใช่ไหมหัวจ้วงก็จะแปลว่าการที่เราเนี่ยไปแต่งหน้านั่นเองค่ะส่วนคำว่าชื่อก็จะแปลว่าห้องก็คือห้องที่แต่งหน้าหรือว่าในภาษาอังกฤษเนี่ยเราจะเรียกว่า powder room powder room ก็คือเข้าไปแล้วก็แบบมันไปแต่งหน้าเพิ่มขึ้นอะไรประมาณนี้นั่นเองค่ะแต่คำนี้นะคะส่วนใหญ่เนี่ยเราจะไม่ใช้ในชีวิตประจำวันของเราเนี่ยเพราะว่าเวลาที่เราพูดว่าหัวจ้วงชื่อมันก็จะฟังดูเหมือนแบบว่าค่อนข้าง posh นิดนึงก็ต้องเหมือนเป็นคนที่ค่อนข้างรวยนิดนึงที่จะมีหัวจ้วงชื่อนั่นเองค่ะส่วนคำต่อไปนะคะคำนี้เนี่ยก็จะหมายถึง water closet หรือว่า WC ที่เราเห็นกันบ่อยตรงหน้าประตูห้องน้ำนะคะในภาษาจีนเนี่ยเราจะเรียกว่า กวนฉีซื่อกวนฉีซื่อก็จะแปลว่า water closet นั่นเองค่ะแต่ว่าคำนี้ส่วนใหญ่เราจะไม่ค่อยใช้กันเท่าไหร่นั่นเองค่ะส่วนคำสุดท้ายนะคะที่แอนจะมาพูดถึงในวันนี้ก็คือคำว่าเหมาฝังเหมาฝังคำนี้นะคะก็จะเป็นการอธิบายห้องน้ำเหมือนค่อนข้างแบบว่ามีกลิ่นนิดนึงแล้วก็สกปรกนิดนึงนั่นเองค่ะเราจะใช้เหมือนในภาษาไทยก็คืออาจจะเป็นแบบว่าส้วมหลุมอะไรประมาณนี้นั่นเองค่ะแต่ว่าคำนี้เราก็ไม่ค่อยได้ใช้บ่อยนะถ้าเกิดว่าเราไปพูดในแบบกับคนในร้านอาหารหรือว่าแบบในโรงแรมเนี่ยเขาอาจจะตกใจนิดนึงเพราะว่าคำว่าเหมาฝังก็คือเป็นส้วมที่ค่อนข้างแบบว่าไม่สะอาดสกปรกนั่นเองค่ะแต่ว่าบางทีเนี่ยเราอาจจะใช้เหมือนเป็นแบบว่า irony มันแบบว่าแกล้งกับเพื่อนเล่นอะไรอย่างนี้ได้นั่นเองค่ะสรุปง่ายๆนะคะถ้าเกิดว่าเรานี่อยากจะไปเข้าห้องน้ำใช่ไหมคะในภาษาจีนเนี่ยเราก็อาจจะพูดว่า 我想上厕所我想上厕所ก็จะแปลว่าฉันเนี่ยอยากจะไปเข้าห้องน้ำแล้วถ้าเกิดว่าเราเนี่ยอยากจะปัสสาวะใช่ไหมคะเราก็พูดกับเพื่อนไปเลยค่ะว่า我要小便我要小便ก็จะแปลว่าไปปัสสาวะหรือถ้าเกิดว่าเราเนี่ยอยากไปถ่ายหนักใช่ไหมคะเราก็จะพูดว่า我要大便我要大便นั่นเองค่ะหรือในสถานการณ์ที่อย่างเช่นว่าถ้าเกิดว่าเพื่อนเราเนี่ยบอกเราใช่ไหมคะว่า我想上厕所我想上厕所ก็คือฉันเนี่ยอยากจะไปห้องน้ำแล้วเราเหมือนอยากจะถามเพื่อนว่าไปถ่ายหนักถ่ายเบาเนี่ยเราก็อาจจะถามเขาไปเลยค่ะว่า小的还是大的小的还是大的ก็คือจะไปปัสสาวะหรือว่าไปถ่ายหนักนั่นเองค่ะหรือถ้าเกิดว่าเราเนี่ยอยากจะพูดว่าฉันเนี่ยอยากจะไปเข้าห้องน้ำให้ดูสุภาพมากขึ้นเนี่ยเราก็จะพูดว่า我想去洗手间我想去洗手间นั่นเองค่ะยังไงแล้วเนี่ยถ้าเกิดว่าใครเนี่ยอยากจะไปอ่านหรือว่าดูตัวอย่างประโยคเพิ่มเติมเกี่ยวกับห้องน้ำในภาษาจีนเนี่ยก็เข้าไปอ่านหรือดูได้ใน Anne's Channel Blog นะคะสุดท้ายนี้แอนก็ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งให้แอนด้วยนะคะสำหรับวันนี้แอนขอตัวลาไปก่อนแล้วค่ะเสียชื่อเจียนบาย